สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับลุงวีบ้านไร่ริมบึงเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาดูกระชังเลี้ยงปลาดุกนะครับ วันนี้มาทำกระชังเลี้ยงปลาดุกเพิ่มนะครับ เพื่อจะได้เป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างกระชังน้ำกับโอ่งนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเลี้ยงในโอ่งมันจะต้องเปลี่ยนน้ำตลอดล่ะครับ แต่นี้เลี้ยงในบ่อธรรมชาติล่ะครับ ไม่ต้องทำอะไร ทำกระชังเสร็จก็ให้อาหารอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามลุงวีบ้านไร่ริมบึงนะครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ตอนนี้มาดูกระชังก่อนนะครับ ตอนทำเสร็จแล้วนะครับ ไปไปดูกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ลุงวีก็ทำเสร็จแล้วครับ ไปไปดูกันเลยครับทุกคนนี่ตอนนี้กระชังของลุงวีก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เพื่อจะได้เป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างเลี้ยงในโอ่งกับเลี้ยงในบ่อธรรมชาตินะครับ ว่าปลาดุกจะเจริญเติบโต และสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายต่างกันแค่ไหนล่ะครับ เดี๋ยวลุงวีจะมาสรุปให้ฟังเรื่อยๆนะครับ สรุปให้ดูเรื่อยๆว่าเออค่าใช้จ่ายมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้มาดูกระชังก่อนนะครับ นี่กระชังทำเสร็จแล้ว แล้วก็ปล่อยปลาดุกลงไปแล้ว สามร้อยตัวละครับ นี่สองกระชังนี้ก็เป็นหกร้อยตัวละครับกระชังโน้นกับกระชังนี้นะครับ นี่สองกระชังหกร้อยตัวละครับ ทุกคน ก็ต่อจากนี้ก็มีแต่ให้อาหารละครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรละครับ ไม่เหมือนเลี้ยงในโอ่งครับ จะต้องเปลี่ยนน้ำให้ทุกเจ็ดวันเลย ถ้าไม่เปลี่ยนน้ำมันก็เหม็น ปลาก็ไม่กินอาหารนะครับ เป็นยังไง มั่งทุกคนนี่กระชังทำเสร็จแล้วสวยงามไหม นี่ฝีมือ ก็มาติดตามสรุปค่าใช้จ่ายกันละครับทุกคนเดี๋ยวจะสรุป ให้ฟัง เลยละครับมาดูค่าใช้จ่ายกันครับ ครับ มาสรุปค่าใช้จ่ายในการทำกระชังเลี้ยงปลาดุกครั้งนี้นะครับ หนึ่ง ค่ากระชังขนาด ห้าจุดหก เมตร คูณด้วย หนึ่งจุดแปด เมตร คูณด้วย หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร ราคา หกร้อย บาท สอง ค่าไม้ยูคาเพื่อทำเสา ยาว สาม เมตร สิบ ต้น ต้นละ สามสิบ บาท รวม สามร้อย บาท ไม้ยูคาเพื่อใช้ทำคานสองด้าน สองต้น ต้นละ หก เมตร ต้นละ สี่สิบห้า บาท รวม เก้าสิบ บาท สี่ ค่าแรง ศูนย์ บาท ทำเอง ห้า ค่าพันธุ์ปลาดุก สามร้อย ตัว ตัวละ สอง เมตร อ๋อ ขอโทษครับ ตัวละ สอง บาท เท่ากับ หกร้อย บาท หก ค่าหัวอาหาร หนึ่งกระสอบ ราคา ห้าร้อยหกสิบ บาท รวมค่าใช้จ่ายในการทำกระชังครั้งนี้ สองพันหนึ่งร้อย ห้าสิบ บาทครับทุกคน ต่อไปก็จะมีแต่ให้อาหารล่ะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงในบ่อธรรมชาติไม่ต้องมาเปลี่ยนน้ำนะครับผม ก็เดี๋ยวตามไปดูนะครับในอนาคตก็จะได้เปรียบเทียบกันระหว่างเลี้ยงในกระชังบ่อธรรมชาติกับ เลี้ยงในโอ่งนะครับว่า จะมีความแตกต่างกันขนาดไหน เรื่องความเจริญเติบโตของปลาค่าใช้จ่าย ครับผมก็ อนาคตก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆล่ะครับผม ค่อยมาตามชมกันนะครับ ครับก็แถมท้ายด้วยดูบรรยากาศข้าวนะครับในนานะครับ อยู่ใกล้ ติดกับ สระเลี้ยงปลานี่แหละครับนี่ดูบรรยากาศข้าวในนานะครับว่า สวยงามขนาดไหนนะครับเป็นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับลุงวีบ้านไร่ริมบึงนะครับทุกคนคลิปนี้สวัสดีครับ